เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา ที่ห้องประชุมธรรมลังกา ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มส่วนหน้า จังหวัดเชียงราย หรือ ศปช.ส่วนหน้า จังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ปรึกษา ศปช.ส่วนหน้า ได้เดินทางมาติดตามการดำเนินการของศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม ส่วนหน้า จังหวัดเชียงราย ตามข้อสั่งการของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ในที่ประชุมนางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มส่วนหน้าในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายได้กล่าวว่าให้ทุกภาคส่วนดำเนินการบูรณาการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด